ร้อมพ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 ร้อม พร้อมแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยว
เฮ้ยมาทำอะไรเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์คนที่แบบว่าโชคดีที่สุดณตอนนี้ เราต้องคานเข่าอย่างนี้ว่า ว่าแล้ว
ว่าแล้ว
พร้อมแล้ว
ว่าแล้วทำเรื่องอีกแล้วคุณยาพอ
แม่หนูขอโทษ และจริงไหมที่บอกว่าเปลี่ยนฮวงจุ้ยที่บ้านแล้วได้งวดเนี้ยออกมาจริง
ก็คิดว่ามันก็น่าจะจริงแต่อาจารย์เขาบอกว่าจะถูกสามสิบล้าน
บอกชื่ออาจารย์มา เปลี่ยนฮวงจุ้ยเลยดิ
ตอนนี้นะคะเอ็มก็ทำงานเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาบ้านพี่กระแตแล้วก็พี่เติ้ลละมามามาเดี๋ยวไปหาพี่เบนพี่เบนบอกไปซื้อของ
พร้อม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  พร้อมแล้ว
เดี๋ยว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 
ฮะ
เดี๋ยว
เฮ้ยมาทำอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาทำอะไรเรามาสัมภาษณ์เขาเรามาสัมภาษณ์คนที่แบบว่าโชคดีที่สุดณตอนนี้
เขาแบ่งแต่ผมให้ข้างได้ไหม
ทำไมหรอ
เกินเบอร์ไปหมด
แล้วนี่ มาอะไรนี่ฉันมาบ้านคนรวยนะฉันจะแต่งตัวแบบอะไรกะโหลกกะลาเสื้อยืดกางเกงนี่ฉันต้องมาพร้อมอย่างนี้จ้ะ
ชุดต้อง continue ไงจากทำอาหารมา เยอะโอเค
เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุด
อันนี้คือขิวให้เอ็มกินเหรอ
ไม่ไม่ใช่เอามาเอามาให้เจ้าของบ้าน
อ๋อเพราะวันนี้เขาแบบว่า
เออรางวัลที่หนึ่งอ่ะก็เลยอยากจะถูกกับเขาบ้างถ้าเราถูกลอตเตอรี่แบบเนี้ยเราคงคิดมากเลย
คือมีสองอย่างคือคิดไปเลยกับเก็บเงียบ คือคิดไว้แล้วถ้าถูกหกล้านปุ๊บ
แล้วยังไง
หายหาย
ไม่เล่นไม่รับอะไรทางงานงานพิธีกรอะไร
ไลน์ family หาย
หายเลย
ไม่ติดต่อ
ก็เลยเอาน้ำแดงมาถวายเขาหน่อยเผื่อเขาจะแบบบอกอะไรเลขเด็ดในงวดหน้า
ไป
ไปไปไปเลยค่ะ วันนี้คือเขาแบบน่ารักมาก
เปิดบ้านด้วย
สวัสดีค่ะ โอ้โห อ๋ออย่าเพิ่งค่ะยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ เราต้องคานเข่าอย่างนี้ว่าแม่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  ว่าแล้ว
ว่าแล้ว
พร้อมแล้ว
ว่าแล้วทำเรื่องอีกแล้วคุณยาพอ
แม่หนูขอโทษ
เจ้าแม่
ถวายน้ำแดงอ้าวเดี๋ยวก่อนไม่ใช่คนนี้เหรอเป็นคนนี้เหรอ
งวดล่าสุดคือคนนี้นะ
เฮ้ย
ยังไม่
ถวาย
น้ำแดงมาถวายนั่ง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 ก่อนลูกนั่งก่อนนั่งก่อน
น้ำแดงก่อนอ่ะนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนเอานั่งเอาแดง เอา
รับไว้รับไว้
รับไว้อ่ะรับไว้อ่ะ
รับไว้ รับไว้รับไว้โอเคน้องงง
โอเค
โอเคไหม
ถามหน่อยว่าแล้วตอนนั้นคือฝันหรือเปล่าที่จะไปซื้อเลขเนี่ยแล้วเกิดอะไรขึ้นที่จะไปแบบเออทำไมถึงถึงทำไมโดนจิตโดนใจเอาเลขนี้แล้วก็คือมีคนยื่นให้หรือหยิบเองหรืออะไรหรือว่าหลานหลานเป็นคนหยิบ
ไม่ไม่มีไม่มี เออคราวนี้ทำไมถึงซื้อ ไม่หลานไม่ได้อยู่ด้วย
อ่าอ่าแล้วมันเกิดอะไรขึ้นแม่
อ่าหลานไม่ได้อยู่แต่ว่าอยู่อยู่กับอยู่กับแม่อยู่กับยายค่ะเออแล้วยายก็เอ้ยเอ้ยคนเนี้ยแบบยายซื้อบ่อยซื้อลองซื้อหน่อยเห็นเห็นเขาผ่านมาก็เออลองซื้อหน่อย
อ่าอยู่กับยาย อ่า อืม
เหลือใบเดียวพอดี
อืม อืม
อ่าแล้วก็เลยเออเอาอีกอันหนึ่งก็คือซื้อแค่สองใบ
อืม แล้วเป็นอยากรู้ความรู้สึกวันแรกที่ตรวจ
ไม่ตอนตอนประกาศ
มันได้เว้ยตรวจตอนหลังเลย
มาตรวจแบบวันสองวันสามวันบางทีก็ขึ้นได้ก็ได้
ใช่พอพอถูกปุ๊บนี่เรียกผัวเลยไหมผัวผัวอย่างนี้เลยป่ะผัวผัวอย่างนี้เลยป่ะ
ไม่แน่ใจไงไม่แน่ใจ
มัน เออมันก็ช็อกช็อกอะเนาะเราอะมีความรู้สึกว่าเราตื่นเต้นเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะมันถือว่าพี่แต่เนี่ยเป็นคนใกล้ตัวของเราเลยไงมัน
อืมอืมเราจะมายืมเหรอวันนี้
เราเออเราจะมายืมเงินหน่อยนะคะ
เออ ใกล้ตัวนี่คืออะไรวะ
พี่พี่พี่บ้านติดหนี้อยู่สี่ล้านอะขอยืมหน่อยได้ป่ะตอนเนี้ยมันจนเหลือเกิน
เออตอนแรกไม่กล้าบอกใครเลยคิดว่าในใจว่าเดี๋ยวไปขึ้นเงินก่อนเว้ย
แล้วจริงไหมที่บอกว่าเปลี่ยนฮวงจุ้ยที่บ้านแล้วได้งวดเนี้ยออกมาจริง
ก็คิดว่ามันก็น่าจะจริงแต่อาจารย์เขาบอกว่าจะถูกสามสิบล้าน
บอกชื่ออาจารย์มา เปลี่ยนฮวงจุ้ยเลยดิ
พี่เติ้ลลงคลิปไว้หลังจากที่พี่ลงโพสต์ไปได้ประมาณวันหนึ่งวันรุ่งขึ้นพี่เติ้ลมันตัดคลิปตรงช่วงนั้นน่ะเพราะเขาเคยทำรายการฮวงจุ้ย
ค่ะ พอดี อืม
อ่ะแล้วอาจารย์ก็คือมาดูที่บ้านมาดูดวงเรา มีดวงแบบเสี่ยงโชคนะจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งสามสิบล้านพูดอย่างนี้
เนี่ย
ก็เลยคิดว่าต้องต้องต้องต่อ
อาจารย์อะไรนะอาจารย์ธนากรกองปรับอะไรบ้างพี่
อาจารย์ธนากร ช่วยที่เห็นเลยอ่ะ
อันแรกเลยนะ เออเออ
พื้นตรงเนี้ยจริงๆมันเป็นสีดำกับเทา
อ่า
เท่านั้นค่ะตอนแรกเลยอาจารย์บอกว่าประตูหน้าบ้านแถบเนี้ย
อ่า
ทิศเนี้ยมันไม่ดี ต้องทุบต้องทุบแล้วให้เปลี่ยนประตูเฉียงเรื่องใหญ่ต้องมีหลายแสนแน่นอน
อืม อืม
ซึ่งทะเลาะกับพี่เติ้ลอยู่หลายเดือนทางนู้นคือทุบทุบสรุปแล้วเนี่ยอ่ะโอเคตัดสินใจคุยกันละ
อืม
ทุบก็ทุบก็เลยกลับมาใหม่ค่ะแล้วพอดีว่าก่อนวันที่จะมาสั่งสั่งคนมาทุบอะพี่เติ้ลก็เฮ้ยเอาอีกทีเพื่อความมั่นใจให้อาจารย์มาดู
อืม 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 อ๋อ
เราก็เอออ่ะอ่ะอ่ะมาเคาะอีกสักทีสิ
ใจแต่ใจเราตอนนั้นก็เออทุบก็ทุบแล้ว
ทุบก็ทุบแล้วแหละ
อ่าอ่า
อาจารย์ก็กลับเข้ามาพอมาดูเสร็จอาจารย์ก็เดินถือถือคลิปอะไรนะกลับมาที่ประตู
อืม อืม
อาจารย์บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ อาจจะไม่ต้องทุบซึ่งวันรุ่งขึ้นน่ะวันรุ่งขึ้นน่ะช่างจะมาทุบ
เกือบ เออเออ
อาจารย์เลยบอกว่าให้หากระเบื้องสีแดง มาปูแทน
อ๋อคือที่พี่ปูอันนี้เหรอ
เป็นเส้นเฉียงนั่นแหละอาจารย์ก็เลยจบที่ว่าลองให้เป็นกระเบื้องสีแดงดู
อ๋อ ถามเนี่ยคนคงถามพี่แต่เยอะแล้วแหละว่าเอาเงินไปทำอะไรอ่ะ
เออ ถามว่าหกล้านได้มาเนี่ย
ภาระ อืม
ตอนคลอดน้องเนี่ยให้ทายเท่าไหร่
เขาเรียกว่าอะไร
บอกก่อนว่าครรภ์เป็นพิษ
เออครรภ์เป็นพิษ
อยู่โรงพยาบาลสองเดือน
อ่ะปกติแสนหนึ่งใช่ไหมปกติคนปกติ
อ่ะ โอเคอ่ะ พี่เตรียมตังค์ไว้ในกระเป๋าอ่ะสองแสน
เยอะแล้วคุ้มคุ้ม
อ่าเยอะเยอะเยอะ
ก็คลอดลูกเนาะ
หรือว่าสามแสนห้า
อยู่โรงพยาบาลสองเดือน
เขาอยู่โรงพยาบาลสองเดือนนะ
สี่แสน
ลูกอยู่ ลูกอยู่ในตู้
เข้าตู้อบ
เฉลยแม่ต้องเฉลยแล้วแหละ
แม่ต้องเฉลยแล้วแหละแม่
หกล้านไหม
สามล้านสามล้าน
สามล้าน
จริง
เพราะว่าตกใจเหมือนกัน
คือมันแล้วแต่คนแต่ว่าเราเลือกโรงพยาบาลเองเราก็ต้องยอมรับในราคาที่มันสมเหตุสมผลนึกออกปะคุยกันว่า อ่ะสมมุติถ้าต้องจ่าย
อืม
นะ เงินใคร ก็คือเงินเราถูกป่ะ
อ่า อ่า
ถ้าไม่มีจริงๆสุดๆยืมชาวบ้านอ่ะมีแน่ๆยืมพี่ยืมแม่ยืม
อืม อืมยืมอ่ะ
เรี่ยไรหน่อยแต่เรี่ยไรคนใกล้ตัวเนี่ยแหละแล้วเดี๋ยว
อ่า
อ่า
ค่อยทยอยคืนสิ่งที่พี่ตัดสินใจว่าพี่อยู่ที่นี่เพราะอะไรรู้ไหม
แต่
เพราะเรารู้สึกว่าเราอยู่โรงพยาบาลดีๆ พยาบาลและหมอจะ support กำลังใจเรา
อ่ะเป็นเรื่องของจิตใจละ
ใช่ใช่ใช่แต่เราถามว่าเรามีเงินไหมเราไม่ได้มีนะ
อืม อืม
เราแค่เออมีบ้านมีรถตามบุคคลทั่วไปแต่การที่จะมาคลอดเนี่ยหลักล้านเนี่ย
อืม
มันเป็นไปไม่ได้นะ
ถ้าเราอยู่ในนะ moment ตรงนั้นที่เราเป็นแม่อะเราก็ต้องหา
ใช่ใช่เราก็อยากให้ ตอนนี้ในหัวคืออะไรบ้างหนักสามล้าน
นั่นไง
ล้านอ่ะ
จากหกล้าน
นั่นไง
เหลือเหลือสามล้าน
นี่ไง เหลือสามล้านแหละ
คือเหมือนเขาใช้หนี้เรามาครึ่งนึงแล้วนะถูกป่ะเขาช่วยเรา
อ่าว่าถ้าเราคิดในมุมที่ที่แบบว่าดีนะหนูก็คิดว่าเออมันก็ยังเป็นอะไรที่โชคดีที่ฟ้าประทานมาให้พี่
จริง
ใช่
ไง
ใช่ก็คือ
มันก็ถือว่า
หมดไปสามล้านแบบไม่เสียดายเงินเลย
เออ เออ
แต่มันก็เหมือนมีโชคมีโชคนะพอเรารู้รู้ว่าเราติดหนี้โรงพยาบาลแล้วเราดีลกับโรงพยาบาลว่า
ได้จะให้เขา อ่า
ขอผ่อนสิบเดือนได้ไหม
รู้จัก
ให้ผ่อนชำระได้ สิบงวดไปหรือปีหนึ่งแล้วแต่เลยเอา
อืม
แล้วแต่ดีลนะแล้วแต่ดีล
ที่เราเออแล้วแต่ดีลว่าจะผ่อนยังไงเราก็เฮ้ยโอเคมันก็ยังถือว่า เดือนหนึ่งมันก็จะต้องหาเงินมาผ่อนตกตกตกเดือนหนึ่งประมาณตอนนั้นคือมีจ่ายเงินก้อนไปด้วย แล้วก็มีเฉลี่ยเดือนหนึ่งประมาณเกือบเกือบแสนก็หาได้นะ พูดเป็นเล่นไป
พอมันถึงเวลามันจะมัน
มันถึงเวลาหาได้ไม่ได้ยืมใครเลยสรุป
สู้ไป
นางก็ทำงานมีนู่นมีนี่มาแต่ว่าถามว่ามีเงินเก็บไหมอะไรเงี้ยก็คือก็คือไม่มี
รอด ช่วงนั้นก็คือแบบก็ก็
นึกออกปะแต่เราแต่เราก็ยังเก็บบ้านอยู่ผ่อนบ้านได้มีนึกออกปะคือเราพยายามที่จะแบบ
อ่า
เอาให้มันอยู่ให้ได้ให้ได้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
แล้วตอนน้องเกิดมาเห็นบอกว่าตัวเล็ก
แปดขีดแปดขีดคือไม่ถึงโลอ่ะ
อุ้ยคุณโบ
ปลาช่อนปลาช่อนหนักกว่า
เราอย่างเอ็มอ่ะสองจุดเก้า
ใหญ่กว่า อ่าก็เกือบเกือบสามโล
ก็สามโล
แต่น้องคือไม่ถึงหนึ่งกิโล
ใช่ใช่ใช่เท่าขวดน้ำแดงเหรอมั้ง เพราะนางผอมมากแปดขีดแล้วพอออกมาอยู่ในตู้ได้วันสองวันก็รีบติดไง
รีบลงไปอีก
เหมือนน้ำในร่างกายอะมันน้องมันผ่านเออมันแห้ง
อ๋อเขาเขาน้อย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 
อูร้องไห้ร้องทุกวันเออก็ร้อง
มันก็ต้องร้องอยู่แล้วแหละ feel มันเนาะมันก็ต้องแบบสู้เพื่อลูกไง
เอ เออ
ก็คืออยู่สองเดือน
คือสองเดือน
ก็เลยค่าใช้จ่ายก็เลยบานมา
บานไปเลย
เพราะหมอบอกแล้วหมอบอกว่า
อ่ะ
คลอดก่อนกำหนดสองเดือนเพราะฉะนั้นอยู่ต้องอยู่สองเดือนแน่
แต่เบ้นแต่เบ้นได้ข่าวมาว่าไอ้งวดล่าสุด
น่ะ
ๆอ่ะ
คนนี้เป็นคนให้นะ
ใช่
เลขท้ายสองตัว
ใช่
มันเป็นไปได้เหรอเอาจริงๆคนเราถูกลด
เกิดอะไรขึ้น เออ เออมันเพิ่งถูกแป๊บหนึ่งแล้วมาถูกอีกแล้ว
รางวัลที่หนึ่ง แล้วมาถูกต่อเลย
คืองงอ่ะแล้วแล้วแล้วคือคือยังไงคือเขาเป็นคนหยิบเหรอพี่หรือว่าตอนนั้นอ่ะเขาเป็นคนหยิบเหรอ
ไม่พอดีว่าไอ้เลขไอ้รอบเนี้ยซื้อมาเราเพราะว่ามีคนทักเยอะมีคน
มันคือ
inbox มาเยอะว่าแม่ต้องซื้อต่อนะเออ
คือถ้ามันเหมือนมีดวงมาละเราต้องไป
เออ
ไปแล้วไปต้อง
แล้ว
เออแต่เราก็ไม่ได้แบบฝักใฝ่ขนาดนั้นเพราะเรารู้สึกว่ามันมันคงไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆขนาดนั้นหรอกป้าแต่ใจเราก็หวังลึกๆว่าสามสิบล้านเหลือยี่สิบสี่นะ
ไปต่อให้สุด เออ เอาจริงอ่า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  เออเลิศเลิศชอบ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 
บอกคิดเออคือเรายังแบบยังดีใจตื่นเต้นไม่ทันไรอ้าวมันมางวดใหม่แล้วอะคือมันไวเหมือนกันนะ
โอ้เลิศเนาะ
สิบหกวันสิบห้าวัน
เออ
เออเลิศเนาะ
เรา
เออ
เลิศเนาะ
ก็คือซื้อมาแล้วแล้วพอดีว่าซื้อมามีเลขนี้ด้วย
อื
ใจเราซื้อมาอยู่แล้ว
ม ฝันไหมฝันไหมวันนั้นไม่
ไม่ได้ฝันไม่ได้ฝัน
ไม่ได้อะไรเลยแค่แค่มีคนบอกว่าต้องซื้อต่อแค่นั้นเองค่ะเออ
เออเออแล้วก็เลยมาหลอกถามเขาอีกทีเขาพูดเก้า เราก็เลยมองว่าเอ้ยเรามีอยู่แล
อ๋อ้
วอย่างนี้
พูดดวงไม่อื่น
พูดหมด อีแม่พูดหมดเนี่ยลูกพูดเก้าเจ็ดนะ ไม่มีใครซื้อตาม
โอ้บอกเบนซ์ตา
บอกเบนบอก คือมันไม่ใช่จะแบบเฮ้ยมึงแบบเก้าเจ็ดนะเฮ้ย
มันเออเข้าใจเข้าใจพี่เข้าใจ
เดี๋ยวไม่ถูก
มึง
เข้าใจมันไม่ใช่แบบนั้นแหละ
ปุ๊บคราวนี้แหละ
คือเนี่ยหลายคนบอกว่าแม่บอกด้วยงวดหน้า
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เออว่ะ
บอกด้วย เดี๋ยวก่อนกลัวไม่ถูก
อืม
อ่ะด้วยกันทั้งหมดเจ๊งเจ๊งหมู่
เออ
เอาก็เจ๊งมุม
อ่ะ กับ
ขอเจ็บคนเดียว
กับ
ขอเจ็บคนเดียวขอเจ็บคนเดียว
กับอีกเรื่องนึงที่เขาไม่ให้บอกใครเยอะเพราะเลขมันจะเคลื่อน
อะไรพี่
เลขขึ้นจริงเหรอแม่มัน
ไม่รู้
เออแต่บางคนบอกว่าเลขขึ้น
มันมีบางคนบอก
หัวบางคนฝันแล้วเก็บเงียบนะเพราะกลัวมันเคลื่อน
บางคนบอกว่าเก็บเงียบต้องไปซื้อต้องไปซื้อเอง
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
อ่ะอีกคำถามสุดท้ายเลยอืม
แต่มากเลยนะ งวดหน้าซื้ออีกไหมพี่เอองวดหน้าซื้ออีกไหม
ซื้อ
ซื้อแต่ว่า
บอกบอกก่อนสิรู้สึกว่าฝันอะไรก็บอกบอกไปตอนนั้น
ไม่มี
แม่เมียเมีย
ขอสองเลขได้ไหมเลขอะไร
เมียชอบเลขอะไรหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เลขอะไร เลขอะไรเลขอะไรเลขอะไรบอกสิ
อ้าวเหรอ ฮะกระซิบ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 หน่อย
พี่เอ็มคนเดียวเลยห้ามคนอื่นรู้เลย
มีคนมาเม้นบอกว่าไม่ โบราณบอกว่าไม่ให้แม่ถามเลขลูกเพราะลูกจะโกรธ
อ๋อถ้าแต่แต่เบนถามได้ใช่ไหม
อ๋อ
เออ
แต่แต่เบนถามได้ใช่ไหม
หนึ่ง
อ่ะ
เมีย
โอเคหนึ่งสอง
อันนี้นับเลขหรือเปล่า
หนึ่งสองงวดหน้าออกหนึ่งสอง
อันนี้นับเลขหรือเปล่าเนี่ย
เออน่ารักจังเลยเนาะ หนึ่งสองนะ
คลิปนี้ดังเลยนะเมีย
คลิปนี้ดังเลยนะหนึ่งสองนะงวดหน้าออกไหมหนึ่งสอง อ่ะ
ต่อไปแอนนา
เออเออได้ได้เอาเออวันนี้แบบว่าขอบคุณนะ
ออกอะไรออกอะไร
ขอบคุณนะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะแม่เพราะว่าแบบว่าให้แม่มาเปิดบ้านด้วย มาคุยเรื่องลอตเตอรี่ด้วยเพราะเราตื่นเต้นวันนี้นะ
เออตื่นเต้นตื่นเต้น
แม่แม่ฝากละครพี่เติ้ลหน่อยสิเออ
เออ
ก็นางกำลังถ่ายทำอยู่เรื่อง
มีมีอะไรบ้าง อืม
สามีชั่วคืน
อะ
ช่องเจ็ดสามีชั่วคืนก็คืนคืนเดียวอะไรอย่างนี้แล้วก็จะมี story เออ
สามีชั่วคืนคืออะไรอ่ะ เอาแค่คืนเดียวเหรอ ตายแล้วชอบจังเลยอ่ะ นี่นี่นี่ฝากน้องไปเล่นด้วยดิ
นี่ฝากเนื้อฝากตัว
มาสิร้องเพลงใช่ไหม
เล่นละครได้
เล่นละครได
เล่นได้
ไหนเล่นให้ดูสิ
้
ด้วย
แกแกฆ่าพ่อฉัน
เอาสิเร็วเร็วเร็วที่เธอมาบ้านผู้จัดเอาเร็วเร็วเร็วเธอมาบ้านผู้จัด
ไม่ได้ ไม่ได้
เร็วเร็ว
บ้าเหรอ
มันเขินว่ะแม่แม่แม่ฝากด้วย
เขิน เออ
นี่เล่นได้ทุกช่อง
เออ
ไปเล่นช่องเจ็ดได้ด้วยเอาเอา
อืม
ร้องเพลงประกอบก็ได้
สามี ร้องเพลงประกอบละครได้ด้วย
อ่า
มีใช่ไหมล่ะได้
ทำไมทำไมเงียบอยู่ในลำคอล่ะทำไมมีมีอะไรนะ มีสามีชั่ว
มีสามีชั่วคืน
สามีชั่วคืน
คืนอะไรอีก
แล้วก็มีซิทคอม
ซิทคอมเรื่อง
ผู้ดีดงอีโดย
อะอะ
ผู้ดีดงอีโดยผู้ดีดงอีโดยเป็นซิทคอมเสาร์อาทิตย์ตอนนี้
ช่องเจ็ด
ช่องเจ็ด
น่าจะถ่ายอยู่อ่าอ่าถ่ายอยู่แล้วก็เดี๋ยวจะมีละครเย็นไม่แน่ใจว่าเรื่องอะไรแต่
ช่องเจ็ด เนาะก็ไม่ธรรมดาเนาะ
นี่คือทำผู้ว่าด้วยถูกลอตเตอรี่อีก
อืม
ขอให้รวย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 นะแม
เออแม่ขอให้เฮงๆเลยนะคะ
่
แม่ขอแล้วก็ไม่ใช่ที่สำคัญนะ ขอให้เรตติ้งละครทั้งทั้งสามเอ้ยไม่ทุกเรื่องอะปัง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 ดังดังอะไรอย่างเงี้ยยังไงก็ฝากน้องคนนี้ด้วยนะ
อ่าปัง โอ้โห
ไป
เออ
น่ารักมากเลย
เล่นละครได้
เอาแกเร็วเอาแก
เอาแกฝากด้วยฝากด้วยสำหรับวันนี้นะคะเราก็ไปแล้วยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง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 
เออ ใช่ค่ะ
อันนี้ได้สองสองอีพีเลยป่ะสอง
กระดิ่งกระดิ่งก็พอ
อี พี เลยป่ะ
น่าจะสอง อีพีแล้วแหละ
สอง อีพีเถอะสอง อี พี เถอะจริง
ยาวสอง อี พี แล้วแหละดูทรง
เราคุยเรายังสนุกเลยวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะคะเดี๋ยวถ้าสิบสองมาเดี๋ยวหนูมาใหม่
โอ้สนุกจริงๆ
เออเออโอเค
อืมจริงต้องมาแล้วแหละต้องสิบสองมาก็
เพราะว่าเพราะอะไรว่าเลขตอนประกวดเองได้ปะ
อ้าว
นั่นไง
นั่นไงมีเรื่องราวไปอีก
ตามไหมตามไหมตาม มียาฉันตามนะบอกก่อน
วันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะพี่แต้วขอบคุณนะคะบ๊ายบาย